เอา นี่ก็ส่งถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย กำลังจะลงครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งทุกคนนะครับผม โอ้ย ลงไม่ตรงเลยครับพี่น้อง ถ้าผีอีกกันหน่อย เอ้ยเอ้ย ตาไปบอกไปตา ตาไปบอกเนี่ย โอ้ยคนขับไม่ค่อยเก่งครับพี่น้อง ให้ผมขับลงให้ผมก็ไม่กล้าแล้ว เพราะว่ารถมัน รถมันเก่าครับแล้วตัวเดินมันไม่ค่อย เดินไม่ค่อยตรงครับพี่น้อง ตา บอกมันหน่อยว่าถ้าพี่อีก เอาเอาครับ พ่นควันแล้วครับพี่น้อง เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย อันตรายครับพี่น้อง อ่ะ โอ้กว่าจะลงได้ครับ เล่นเอาเหงื่อแตกไหมครับพี่น้อง นี่ อ่าตัวเดินแรงอยู่นะครับ ไปแล้วพี่น้อง ไม่ เดี๋ยวผมจะเอารถไปหลบก่อนครับก็ส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ ว่า ตามีมองกลับรถบ่ ฮะ อ่าเดี๋ยวรถหลบก่อนครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พอส่งถึงหน้างานก็ไม่รอช้าครับ เออแม่นงานเรา เอาลักลักหยอกกันไปเลยวะ โอ้ มาลอกนาครับประดินไปขายครับพี่น้องก็ มาไม่ไกลครับวันนี้
มันแก้วมันพอดีเลย ไปดูงูพอดีก็ไอ้นั่นเลย
กล้องเลยวะเนี่ยตัวนี้
วาง
เออกล้องเลย
ไปไหนบ่
ได้ครับเดี๋ยวกลับนี่แหละได้อยู่ อยู่นี่จักมือ
ตัวหนึ่งประมาณ หนึ่งสองสามสามสี่หนึ่งครับ
อ๋อ
พ่อวางบ่
สามสี่มือก็ได้อยู่
ครับ ประมาณสามสี่หนึ่งแหละ
หลอกหน้านี่บ่
ครับ
บ่มีใบห้าร้อยบ่
ก็
แม่นมีใบห้าร้อยบ่ ไปเบิ่งเบิ่งเอากระเป๋า เดี๋ยวเงินทอนให้เพิ่น เจ้าซื้อมาโดนยัง
ได้ปีหนึ่งหรอ
ปีนึงแล้วจะเป็นงานอยู่ไส
โคราช
อ๋อ
ตอนมันเฮ็ดโยธาเนี่ยนะ
ทำถนน
นะ
นน
พอดี
กรุงเทพราช
ประยุทธ์ช่วงโควิดก็เลยเอามา
เอามาบ้านเหรอ
ครับเอามาบ้านเรา
อ๋อ
ก่อนก็ทางโคราช รถใหญ่มากับ เขาใส่ร้อยยี่เรามาใส่สองร้อยพังเลย
นะ
คือนาเล็กมาใส่ใหม่
อ๋อ
ตัวนั้นจอดอยู่นะครับข้างเลย
ไปตรงนี้นี่ มีเงินมีเงินพอสองสามร้อยบ่ มึงไหม
บัว หมด
ไม่มีใบหาร้อยป่ะครับ มันไม่มีเงินหน่อยไหม
บ่มี บ่มีบ่
บ่บ่มีซื้อของอยู่นะ
เมื่อไปแหลกไปแหลกเขาเลย
แต่ตาไปแหลกไปเอา
ซื้อเอาซื้อไป ซื้อหยัง ไปแลกซื้อเขาบ่
เอาหยังก็ได้เครื่องลงเครื่อง
เอาซื้อเนี่ยมาเซ็นกันได้ตัวเรากวดน้อยกวดใหญ่เนี่ยเออ
มาสิ กับแม่น
เดี๋ยวรอได้อยู่ ของเสร็จเรียบร้อยครับรถดำแล้วนะขั้น
แกนตีขั้น
คันเล่มมันรถดำบ่พ่อโทรหาข่อยเด้อ
แม่นบอกมีหลายอยู่
เออโอ้ยอังอยู่หุ่นเป็นสิบอืม
นะ อ๋อครับตัวนี้ประมาณสี่
นั่นแหละ ว่าแต่เออพ่อใดกะโทรหาเลย
ของเจ้าของสามของหลานหนึ่ง
อืม
ครับ แค่ ส่วนมากแค่ไกลๆ
ครับถ้ามีงานกุดสะงานถ้อยงานหยังกะกันบ่ทันกะโทรบอกก็ได้เดี๋ยวมาซอยเดี๋ยวมันสิมาย่างให้
ครับผม จ้าจ้า เดี๋ยวสิบอกให้มาซอย
ครับ นั่นแหละบ่ยากดอกข่อยก็หากินประจำในแถวนี้แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้มา
ครับ นี่กำลังลงมาสุรินทร์เพราะว่า
อืม
กินอยู่ทางโคราชครับ
ครับ
กำลังลงมากัน มาพอแบบนี้กัน มันบ่คือถนนถนนเนาะ
อืมแม่น
คนบ้านเฮามีหยัง
ยากอยู่แล้วก็มันก็บ่เป็นได้ครับถ้าบ่แจ้งกันถ้าคือจังเจ้าขุดข่อยแจ้งมันคือเก่ายากคือเก่าแต่นั่นแหละแต่ก็หมู่แต่เสิร์ชมันยังผมก็ฮู้จักอยู่นะครับ
แม่นนะครับ ครับ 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 ถ้าบุญกับมันเป็นโฉนดเนาะ
ครับ
รถจังไดก็บ่เป็นหยัง
อืม
ครับ จังว่าล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งรถนี่ นี่ครับส่งถึงหน้างานแล้วครับอัดอัดฟางอัดครับต้องอัดฟางออกครับเพราะว่าจะลอกหนาแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยว ดินเอ่อฟางไปกับดินหมดครับนี่ อ๋อ อยู่กับเจ้า ขาโตครับเอ้ยขาโตครับพี่น้อง
ช่องไหนช่องไหนนี่
ช่องเสียเบียร์ครับ นี่ มาดูครับอ๋อ เป็นอย่างงี้บ่ ครับสวัสดี
มาไว้ออนหมดเนี่ย
เออ
เห็นแต่ในยูทูบ
<laughs> นี่แหละตัวจริงเสียงจริงโอ้ เอฟ ซี ครับ จี เอฟ ซี ครับพี่น้องโอ้ เกี่ยวเลย เห็นกล้องมาได้เลย ขาสั้นเห็นกล้องมาได้ เดี๋ยว นี่ รถอัดฟางครับพี่น้อง ก็รอตังครับมาส่ง เจ้าคาโต้ถึงหน้างานแล้วก็ รอตังก็รถอัดรถรถอัดฟางไปก่อนนะพี่น้อง อ่ารายได้ดีเหมือนกันนะครับรถอัดฟาง ใครว่ารายได้ไม่ดีนี่คิดผิดครับรายได้ดีครับ ยิ่งถ้าถ้าเรามีรถเกี่ยวด้วยนี่ตอนเกี่ยวข้าวแล้วก็ขอเขาไว้ครับก็ โอเคเหมือนกันนะครับบอกเลยเจ๋วเลย อืมขาดอย่างนี้เองพี่น้อง เบิดจ่อย สามก้อนครับสามสาม สิบห้าสาม สี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทหรือเปล่าครับพี่น้องสามก้อนก้อนละสิบห้าบาท สิบห้าสาม สี่สิบห้าแก้ว สุดจัดครับเอ้าโอเคครับพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะส่งเจ้าเอ่อคาโต้ครับคาโต้สายควันของเราครับ ถึงหน้างานแล้วครับก็เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะมา ย้ายกลับ ครับครับ อ่ะสวัสดีครับ